ตื่นมาคุย
แจ็คหาย
แจ็คไปไหนอะแจ็คเขาไปรับพี่สาวเขา
อ้าว เหรอ
อ๋อ
ใช่ก็บอกแล้วไง
นี่แล้วเขารับอยู่แล้วใช่ไหม
รับเนี่ยออกไปรับแล้ว
งั้นให้เขาพามาเลยมา
ให้เขาพามาเลยดีกว่า
ขอต้อนรับนะฮะคุณเชียร์ ฑิฆัมพ
โอ๊ยมีจับหัวกันด้วยอะ
รโอ๊ย
รูปเหมือนสัตว์เลี้ยงเลยอะนี่พี่น้องหรือว่าอะไร
โอ๊ยแต่
นักธุรกิจคนนั้นใครอ่ะนักธุรกิจ
แจ็คเชียร์
อะไรเดี๋ยวก่อนอะไรเนาะ
นักธุรกิจของคือใคร
เดี๋ยวใจเย็นๆช่วยด้วย
เธอไปยุ่งกับเขาได้ไงฮะ นักธุรกิจอ่ะเธอไปยุ่งอย่างนี้ได้ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นักธุรกิจอ่ะคนนั้นคือใคร
นี่เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
ตกลงนี่เป็นพ่อหรือเป็นน้องอะ
เป็นพี่ เขาเป็นพี่เพราะว่านามสกุลคล้ายกันที่คำพรเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน ไม่แต่เชียร์รู้ไหมที่เชียร์รูปหัวเขาเมื่อกี้หัวเขาเป็นขี้กากรู้ยัง
อะไรคะเก็บ อะไรเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นเชียร์ใจเย็นก่อน
มาเชียร์
เชียร์
เดี๋ยว
มานั่ง
ก่อนนักธุรกิจคือใคร
เชียร์มานั่งนี้
แป๊บนึงสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดี
นั่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนเคลียร์เรื่องนักธุรกิจเคลียร์กันได้ไหม
โอ๊ย
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ว่าฉัน ไม่ใช่พี่น้องกับเธอ
นั่งก่อนนั่งก่อน
จะไม่ใช่ได้ไง
ไม่ได้
คุณชื่ออะไรเชียร์
อะไรอ่ะ
เชียร์ที่คำพร
ที่คำพร เฉลิมพลที่คำพร
อ้าว
คุณต้องการอะไรจากสังคมคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ขอโทษ
คุณต้องการอะไรจากสังคมคะ
คุณเนี่ยโกรธได้อะไร
นี่ คุณจะทำให้เขาไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะที่คำพรเนี่ย
ทำไมทีผู้หญิงมานั่งไกลจังเลย
ทำไม
ใกล้ๆดิ
โอ๊ย
มานี่เร็ว
ไม่เอามันรู้สึก
เจ๊กี้มานี่
อย่างก็ไม่รู้
นี่น้องนี่น้องค่ะนี่
อ๋อนี่น้อง
เอาเดี๋ยวถามก่อนเพราะว่า
น้อง อะไรคะ
พี่เชียร์ตอนนี้นะฮะเป็นนักแสดงอิสระแล้ว
อืม
อย่างนี้ก็เชิญมาเป็นพิธีกรในรายการตื่นมาคุยได้
อ่ะเดี๋ยวเอาแจ็คออกอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำ
โอ้ย
ผู้หญิงไง
หนักไม่ได้
เดี๋ยว
ผู้หญิงยังไง
เฮ้ย
ใจเชียร์มาตัดผมสั้นเหรอ
ไม่แล้ว
โอ้ยชื่อฉันแทนเธอได้
ได้
แล้วก็
ก็บอกเป็นพี่น้องกันแทนได้ดิ
ได้ข่าวลดน้ำหนักไม่ได้ก็จะออกจากรายการไม่ใช่เหรอคะ
ออกแล้วเดี๋ยวออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้อง
แจ็คลาก่อนนะลาก่อน
ทำไมแจ็คโดนตลอดเลยวะ
แจ็คไม่ว่าแจ็คถามอะไรที่เข้าตัวหมดเลย
อิสระ
สงสารแจ็คอะ
ใช่ไหม
แจ็คอยู่
ยังไงคะตอนนี้รับงานได้ตลอดเลยไหม
ก็รับได้ก็รับได้ก็อิสระค่ะช่วงนี้ก็คือแบบว่าก็รับงานทำงานปกตินั่นแหละแต่ว่าอาจจะแบบหายหน้าหายตาจากละครไปนิดนึงเพราะว่าคือก็มาเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
จะเริ่มรับละครยัง
ธุรกิจ
ดูอยู่ค่ะพี่เอกกี้ดูอยู่
ดูอยู่
ดูอยากเล่นละครที่ผู้จัดแบบว่าอมเงินไหมอมเงิน
ใช่
บริษัทอะไรนะ 26
บริษัท26 โอ้ยจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่แล้ว
อมเงิน
บริษัทเปิด
เฮ้ย
ด้วย
เขาไม่ว่าเขา
เล่นปะล่ะเล่นปะล่ะ
ฮะ
และไม่อมเงินไม่อมเงินแค่หักภาษี
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนางเอกนะทั้งเรื่องนะ30 ตอนเรามีตอนเดียว
ทำไม
เอามา
มีเรื่องไหนที่
อ่ะ มากสุดตอนครึ่ง
นี่ค่ะเข้าเรื่องไหมเข้าเรื่องเข้าเรื่องดี
ไว้ นัก
อ๋อเดี๋ยว
กว่า
ธุรกิจหนุ่มที่เป็นข่
อะไรคะ
ยังไงคะ
าวที่ไลน์มาหาหนูว่า
อ๋อวง
good morning good night good afternoon
เดี๋ยวนะนี่เขียนอย่างนี้เหรอ ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาฉันเอง
ไม่
หมอสี เร็ว
ต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆที่ไป เป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
ยังไง
มันไม่ได้มีอะไรจริงๆคือ
เชียร์ความจริงเชียร์ความจริง
เอาความจริงคือเป็นรุ่นพี่ธุรกิจที่เราคุยเรื่องงานเรื่องธุรกิจกันเนี่ย
โอเค
เรื่องธุรกิจค่ะ
แหละค่ะใช่แต่ว่า
แล้วมี good night good morning เปล่า
ก็มี miss อยู่ไม่ใช่
เนี่ยเฮ้ยอยากถ่าย
<laughs> ไม่มีไม่มี
เนี่ย
วิดีโอเก็บไว้ได้ไหม
เอาขว้างเลยค่ะไม่มีจริงๆคือปรึกษาคุยเรื่องธุรกิจนี่แหละค่ะ
อ่า อ่า
ก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เราแค่พูดว่า
อืม
เหมือนเราได้เจอคนใหม่ๆได้เจอเหมือน
อืม
เออ
เป็นคนวงการอีกวงการหนึ่งอะค่ะแต่ว่าเหมือนคนก็เข้าใจผิดไปว่าเอ้ยเป็นหนุ่มรุ่นพี่ธุรกิจมาจีบ
อืม
นี่
เหมือนมันโยงข่าวกันไปมาจนเข้าใจผิดกัน
อ๋อ ก็คือจริงๆนะทำธุรกิจด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ธันวาไม่หึงเหรอธันวา
ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ธันวา
ยังมีชีวิตอยู่
อ้าวงงธันวาไงคู่จิ้นไง
เออคู่จิ้
โอ๊ย
ธันวาศรีธนูไง
นเขา
ไม่
โอ๊ยคนละเรื่องแล้วไอ้บ้า
นี่ธันวาสีธนู นี่
ธันวาคู่จิ้นเขา
เล่นละครจากการวงด้วยกันเหรอ
ให้เล่นละครเรื่องปลาไหลไก่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้แต่จริงๆไม่มีอะไรมีแต่แค่เรื่องธุรกิจ
นี่
ใช่ใช่ค่ะก็
เท่านั้นเออเพราะเขาตอนนี้เขาหันมาด้านธุรกิจ
จริง
ใช่แต่
ใช่
เลย
ว่าเมื่อประมาณ
ค่ะพี่
5-6 เดือนที่แล้วเชียร์มาในรายการ
ค่ะ แต่ไม่เจอคุณพี่
อืม
ใช่ไม่
ไม่
ค่ะ
เจอแต่ว่าได้ดูเทปไง
เจอพี่ยา
ใช่แล้วกุ๊กกิ๊กไป
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างแล้ว
เมา กุ๊กกิ๊กไปเมาของพวกเรา
ไปเมาขี้เมา
ขี้เมา
เมา แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ผอมลงเยอะ
อ๋อค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ก็
กี่กิโลอ่ะ
จาก
ตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
อุ้ย คือตอนนั้นจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเคยเยอะสุดของเชียร์เนี่ยประมาณ 65
อืม 65
65เลขเด็ดจดไหม
อืม
65 65
65 ไม่กลับไม่กลับ
65
65ททยังเลยนะททยัง
<laughs> นี่แต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่65นะคะแต่ว่าอันนี้คือน้ำหนักที่ลงมาแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเหลือประมาณ54
ค่ะ อ่า
ตอนนี้54แล้วตอนนั้นนะคะ
ณตอนนี้ ตอนนั้นน่าจะประมาณ57ได้มั้งคะ
เออแต่ว่า
ระยะไม่นานเลยนะ
56 57 ประมาณนั้น
วันนี้เชียร์ดูผอมลงไปอีก
จริงเห
นี่
แล้ว
รอกิฟ
รูปนี้
เชียร์นั่นใครอ่ะ
ไม่ใช่บ้านเบี้ยวเลยนะเชียร์เบี้ยว
เชียร์ต้องดูแลตัวเองอย่าให้เป็นแบบนั้นอีกนะ
ผอมลงเยอะมาก เฮ้ยเชียร์
ได้
โอ้ยพอเปรียบเทียบผอมลงเยอะมาก
ไม่ ไม่แต่ว่าที่เห็นว่าเขาไม่ค่อยรับงานวงการบันเทิงเพราะว่าจริงๆนะเขาซีเรียสกับงาน
ค่ะ เอ้ย
ครับ
ธุรกิจมากเลยนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะเพราะว่าเหมือนพอเรา มาดูเรื่องธุรกิจมากขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่ามันยุ่งเวลามันผ่านไปผ่านไปจนอุ้ยนี่เดือนสิงหาแล้วเหรอ
อืมอืมอืม อืม
เหมือนมันทำงานจน
อือหือ
ใช่ใช่อืม
ลืมอะค่ะก็มาดูเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยโดย
ผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับน้ำหนักเกี่ยวกับรูปร่างนี่แหละค่ะพี่เอกกี้
อืมอืมอืม
ซึ่งจริงแบบธุรกิจบริษัทเชียร์เนี่ยเคยได้รับรางวัลของกรมส่งเสริมธุรกิจปีที่แล้วด้วย
อืม จริงเหรออ้าว่ดี
นี
จริงๆ
โอ้ยดีใจด้วย
โอ้ยงั้นต้องระวังสินค้าปลอมนะระวังพี่เอกกี้ก๊อปปี้นะ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวเหรอ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวต้องระวังสินค้าปลอมอยู่
ไม่คนก๊อปปี้เร็วมากเลยนะเออระวังนะ
โดนแล้วด้วยค่ะ
อุ้ยได้รางวัลธุรกิจ
อืม
ใช่ใช่
อุ้ยดีจังเลย
เอางี้แนะนำ
นี่
ค่ะ
เลยดีกว่าว่าผลิตภัณฑ์
อ่ะ
ใช่
เอออะไรยังไงพูดเลยอยาก
ที่ทำนี่คืออะไรยังไง
ก็คือตัว SyeS เนี่ยแหละค่ะ
รู้
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องดูแลรูปร่างนะคะแล้วก็คือจริงๆที่มีตัว
ไซส์ S ค่ะ
V ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นน้องใหม่แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัว
อ่า
SyeS ก่อน
อ่ะ
ได้
บอกซิยังไงกลไกทำงานอะไรยังไงคะ
มันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง
มันต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่มันเป็นรูปแบบการกินแบบใหม่ค่ะ
อืม
เป็นนวัตกรรมเป็นแบบผง
เออ ค่ะ
อือหือ
ที่แบบสามารถกินได้เลย
อ่า
ไม่ต้องชงน้ำไม่ต้องแบบ
ครับ
อืม
คือเหมือนกิน ดีเจอ้นศรีพันธ์แซวว่าเป็นยาโบราณชนิดหนึ่งอะ
สามารถ อ๋อเหรอ
อ๋อ
กินเหมือนยาแบบ
เมา
เอากินยาโบราณอย่างนี้
เหมือนกินยาโบราณ
อ๋อคือเปิดฉีกซองแล้วก็ใส่ปาก
โบราณ
ใส่ปากได้เลยค่ะใช่
เลย แล้วมันเล่านานไหมกว่าจะเห็นผลช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรยังไงอะ
จัดไป
ก็ช่วยเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะคือกลไกการทำงานของมันเนี่ยก็จะเหมือนง่ายๆเลยคือบล็อกแป้ง burn
อืม
ค่ะ
fat burn ไขมันออกแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สามารถ build size ได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่า
เลยชื่อว่าไซส์ S
ใช่ไซส์ S ก็คือที่เชียร์เคยเล่าให้กุ๊กกิ๊บฟังอันนี้เล่า
เก็บฟัง
อืม
ให้พี่ธัญญาฟังก็ได้คือเชียร์ไม่เคยใส่เสื้อผ้าไซส์เล็ก
อืม
ถึงไซส์
เลย
S ได้เลย
อืมอืม
อืม
อือหือ
อืม
เล็กสุดของเชียร์คือ M
อ๋อเห
ค่ะ
อืมอืมบางคนก็
รอ
ML ประมาณเนี้ยเพราะเป็นคนโครงใหญ่อะค่ะใช่แล้วคือแบบไม่คิดว่าชีวิตนี้คือจะใส่ได้
ใฝ่ฝันอยากใส่เอสเนาะ อืมอืม
อืม
อืม
เนี่ยอย่างเสื้อผ้าวันนี้ก็ใส่ไซส์ S ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างผลิตภัณฑ์นี้มีสารสกัดอะไรยังไงอ่ะ
แล้วนานไหมอ่ะ
นานไหมเหรอคะอย่างถ้าพูดถึงเรื่องไซส์ก่อนในการ
อ่ะ
อืม
เปลี่ยนเนี่ยของเชียร์ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
ค่ะ
โอ้
ถือว่า
ประมาณเดือน
เห็นผล
เร็วนะ
หนึ่งก็ถือว่าเร็ว
เลยนะ
อืมอืมอืมเห็นผล
มากทั้งที่เชียร์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายทำงานช่วงนั้นถ่ายละครด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็
อือหือ
สารสกัดเขามีอะไรบ้าง
สารสกัดใช่ไหมพี่สารสกัดมันมี
จ้ะ
African mango อันนี้คือตัวเกี่ยวกับเรื่องแป้งนะคะบล็อก
อืม
ค่ะ
แป้งอะไรพวกนี้แล้วก็มีราสเบอร์รี่คีโตตัวนี้จะช่วยเหมือน burn fat ได้ดีมาก
อือหือ
เหรอ
ซึ่งเชียร์อย่างที่เชียร์บอกเชียร์ไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ไซส์เสื้อผ้ามันเปลี่ยน
อืม
มันลงไปเร็วมากแล้วก็ build size ก็คือเป็นกลไกการทำงานที่สุดท้ายแล้วมันจะได้ไซส์ได้ความกระชับได้อะไรทุกสิ่ง
อืม อืม
อืม
ทุกอย่างเนี่ยแล้วมันจะมีตัวแซลมอนคอลลาเจนนะคะ
อืม
คือเหมือนมันไม่ย้วย
อ๋อ เอ้ยเราไม่เคยได้ยินตัวนี้
คือลดละ
มันต้อง fit firm นะเวลาลดอ่ะ
เลยอ่ะ เออดีเนาะ
ใช่แล้วแบบผิวมันจะได้ดูไม่โทรมไงคะแล้วก็เหมือน
อืม
เออ
แบบบางทีคนตัวใหญ่ๆมากๆอย่างเงี้ย
ใช่พอลดปุ๊บนึงอุ้ย
แล้วก็มันเป็นแบบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสั่นสะเทือนฮัล
ใช่
เออ
โหลสั่นสะเทือน
เนี่ย
เนี่ยมันก็จะกระชับขึ้นมาเนี่ยมัน
เออ นี่ขนาดยังไม่ลดนะ
โอ้โหสั่น
เนี่ย
นี่ถ้าคือผมกินนี่ไปก็คือจบเลย
มาก
ก็คือมันก็จะกระชับไง
เธออาจจะได้อยู่ในรายการต่อไหม
จักรแล้ขาวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เขาช่วยเรื่อง
ไหม
อ๋อ
โอ๊ยจักรแลขาวอะไร
แต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าระวังโดนปลอมจริงๆโดนแล้วนะคะ
ดูแล้วเหรอ
โดนแล้วด้วย
ทำไงทำไงอะเชียร์พูด
ทำไมต้อง
แล้วเราไป
สิ
ชอบทำปลอมเนาะ
เจอได้ยังไงว่าเขาปลอมอะไร
เราจะ
คือ
อย่างเงี้ย
ของจริงไง
เรื่องราคามีคนตกใจว่าทำไมราคามันถูกมาก
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆอันนี้ฝากเลยนะคะเพราะว่าจริงของจริงมันต้องเป็นแบบนี้
อืม
มีสติกเกอร์มีอะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ราคาเนี่ยมันจะไม่ถูก
เออ
อืม
ราคาอันนี้ปกติมันจะประมาณหลักแบบถ้ากล่องเนี่ย700อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติแต่ส่วนใหญ่ที่ไปเจอทำไมมัน300
อ๋อคือจะถูก
อ๋อ
ซึ่ง
กิน
ถูก
เวอร์
ของปลอมบอกเลยนะคะว่าเดสมอลเล่ฮัลโหลฮัลโหล
เวอร์ แย่นะคะอันนี้
มันไม่ได้ช่วย
ตาย
ใช่
เลยอ่ะแล้วมันจะสะสมด้วยนะ
เขาของจริงสิ
ต้องของจริงอันนี้คือฝากเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นห่วงมากว่าอย่าไปเหมือนเห็นเป็นของถูกถ้ามันไม่ลดมันไม่ลงมันไม่เท่าไหร่หรอก
เออ อืมมันไม่ดี
ค่ะ
สุขภาพสำคัญ
จริง
ใช่
จริง
แต่เรา
อืม
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าถ้าทานเลิกทานอย่างเงี้ยโยโย่ไหม
ไม่โยโย่ค่ะเพราะว่าอันนี้ใช้
อืม
จริงปะเนี่ย
ธรรมชาติหมดเลยเมื่อกี้ที่อธิบายไม่มีอะไรแปลกปลอมเลยถูกไหม
อืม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  เพราะว่าถ้าแบบบางอันนะถ้าไม่ดูดีๆอย่างเงี้ยมันจะ
กลับมาเลยนะ
ค่ะ
โยโย่ใช่กลับมา
ใช่แล้วก็อย่างอันนี้ขอถือได้ไหมคืออย่างที่เชียร์บอกคือการกินเนี่ยมันเป็น
ได้
ยังไง
กินอย่างนี้เลยคุณพี่
เออ สบายสบาย
วันละกี่ซองอะคะ
หนึ่ง
ซองหนึ่งกี่ตอนไหนตอนเช้าตอนเย็นตอน
รสชาติเป็นไง
ลองดู
ก่อนนอน
ตอนเช้ามันจะสะดวกมาก
ลองเนี่ย ติดรอไม่หัว
อะไร
อะไร
เราเป็นคนรักสุขภาพ
สวย
ลองไง
ก็นี่
แจ็คเธอ
กินนี่
ได้เลยขึ้นมากิน
ลองสิพี่เอกกี้เขาผอมอยู่แล้ว
อร่อยนะพี่เอกกี้ ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เพราะเขาผอมอยู่แล้วไม่รู้เป็นโรคอะไรเนี่ย
โอ้อร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหมคือจริงๆวันนี้
เหมือนขนม นี่
เป็นโรคอะไรเปล่าจริงคนดูเริ่มสงสัยเอกกี้ผอมลงเป็นโรคอะไรหรือ
ใจเย็น
คุณผู้ชมให้อ้วนที่กินรับรองมันผอมเลย
เปล่า
ไม่
กิน อ่ะ
อย่าใส่จมูกนะ ใส่ปาก
อร่อยป่ะ
คือหนึ่งซอง
ดีฮะ
ตึงมาตึงมาตึงมา
อร่อยปะ
น้ำอ่ะ
คือหนึ่งซองเนี่ยมันเท่ากับกินแบบแคปซูล6 เม็ดเลยนะคะ
เยอะเลย
โอ้
เท่ากับแคปซูล6 เม็ดเลยเหรอ
ใช่คุ้มมาก
แล้วมันจะเยอะไปไหมถ้าคนเห็นแบบโอ้โหมันเท่ากับ
เฮ้ย เออ
มันไม่เยอะไปเพราะมันสามารถที่จะ
ของเม็ด
block burn ในทั้งวันกินแค่วันละซองพอค่ะพี่
อ๋
ค่ะ
มันสะดวกตรงนี้แล้วมันก็
อโอเค
feedback เป็นไง feedback
จะเห็นผล
อร่อยด้วยนะ
จากลูกค้าเป็นไงเมาส์
อุ้ย
เออ
feedback นี่อันนี้
เมาส์
จริงๆวันนี้ที่มาเนี่ยเพราะว่าเชียร์เคยมารายการนี้แล้วคือมาขอบคุณเลยเพราะว่ารู้สึกว่าจากที่มาตื่นมาคุยครั้งที่แล้วอะคือ
จ้ะ อืม
feedback มาเยอะมาก
อืม
ตื่นมาคุยอะไรมาก็
แล้ว
จริงใช่
ดีอะไรก็ดี
เพราะว่าแม่กิฟซื้อไปหลายหมื่น
เพราะว่าแม่กิฟเองที่ได้ไปจากแม่ฉันเอง
วันนี้จะซื้อไหมวันนี้จะซื้อไหมวันนี้จะซื้อไหม
แม่โทรหา
ฝากคุณแม่ด้วย
ป่านนี้โทรไปแล้ว
ยังไงเมาส์
โเพราะว่าคือมีคนที่แบบส่ง feedback มาว่าเอ้ยลงน้ำหนักลงทำได้มีอย่างน้องคนนึงชื่อน้องหมิวอะค่ะเขาส่งรูปมาให้ดูเลยว่าเนี่ยลงไป9โล
อืม จ้ะ จาก
ครับ
เฮ้ยใช่จากแบบเอ้ย
55
อ๋อ
จากเท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะแต่รู้สึกจริงๆจะมีรูปด้วยนะ
รีวิวเหรอรีวิวเหรอ
รีวิวเหรอ
ค่ะคือเขาส่งมาให้ดูว่าเขาลงไปเนี่ย 55หรือ
นี่ไง
55 หรือ 46
46
โอ้โหพริตตี้เลยขวามือเลย
คือ ใช่สวยมากเจอตัวจริงแล้วตกใจมากดีใจกับเขา
โอ้ยดีใจกับเขาเนอะ
ซ้ายมือเป็นตู้เย็นนะขวา
จริงๆ
ความมือเป็นไร
มือนี่พริตตี้
คือวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความดีใจของเชียร์เองด้วยที่เหมือนเราตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะตอบโจทย์เรามันสามารถทำให้คนอื่นๆ
ดีดี
ครับ
เนี่ยได้ลงได้จริงๆอะค่ะก็มาขอบคุณด้วย
เอาอย่างนี้ ขอบคุณไม่พอ
ตรงตรง
ครับ
โปรโมชั่นฉันต้องการคำนี้เพราะแม่ฉันรออยู่
ตรงตรง ตอนนี้แม่กดโทรศัพท์
เชียร์ แม่กด
ค่ะ
รอแล้ว
โทรศัพท์รอแล้วเชียร์พูดสิ
โปรโมชั่นค่ะ3กล่องนะคะปกติก็ 3,270 บาทก็จะเหลือเพียง 2,190 บาทเองแล้วก็แถม Vcol ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกตัวใหม่เกรดพรีเมียมเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
มูลค่าเนี่ย1กล่องเนี่ย1,090 บาทนะ
เลิศ
แถมให้ฟรีเลย
เฮ้ยให้ฟรี
แล้วให้ฟรีแล้วก็ถ้าเป็น6กล่องนะคะ2เดือนนะคะก็จาก 6,540 ก็จะเหลือ 3,390 แล้วก็แถม Vcol ให้ฟรีเช่นกัน
โอ้
นี่เบอร์นี้นะคะ02 8อะไร832 ค่ะ0865
832
40สายแรกนะคะ
ค่ะ
คือสำหรับ
รีบโทรกัน
ย้ำอีก
ค่ะ
เลย
ทีเลยย้ำหมายเลขอีกทีเลย
ค่ะ028320865ค่ะคือต้องบอกว่าคนที่ลดยากๆหรือแบบเคยกินอันอื่นแล้วไม่ลงอะไรเงี้ย
อือฮึ
กินคู่นี้เปี้ยทุก
ไม่อันตรายใช่
เปียใช่ไหม
คน ไม่อันตรายคุณ
ไหมกินได้เลย
เนี่ยเริ่มแล้ว
พี่
โทรมาแล้วก็บอกว่าที่เชียร์ที่เชียร์ที่เชียร์บอกอ่ะ
เริ่มแล้ว
ใช่
เนอะ
จะได้ไม่ต้อง
จะได้สวยเหมือนเชียร์
นี่ไงจะได้แบบว่าใส่ไซส์องไซส์
จะได้สวยเหมือนเชียร์
S
ดูดิ
ใส่ทรงไซส์
ได้
นั่งไม่
องไซส์
ยืนนิดนึง
ต้องเขมว
S
ยืนนิดนึงเนี่ยดูโอ้
อะไร
เนี่ย
โห
นั่งไม่ต้องเขมวเลยอ่ะอีเนี่ย
คุณละผอมไปแล้วนะ
นี่
ผู้ชายกินได้
เป็นโรคอะไรเปล่า
ผู้ชายกินได้
ผู้ชายกินได้ไหม
ชอบเที่ยวคืนเรา
กินได้
เที่ยวคืนบ้าน
อ่ะ
ไม่
แกสิ
แต่ดีนะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าใส่ไซส์ S แล้วมันจะดูสวยมันดูน่ารัก
ใช่มันจะมั่นใจชีวิตเปลี่ยนค่ะ
เนอะ
อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะอันนี้
จริง ย้ำเบอร์โทรอีกทีดีกว่าแจ็คจัดการดิ
อ่ะเบอร์โทรนะครับ 02832นะครับ0865โทรมาเลยครับผม
สอง
แจ็คโทรเลย
สายแรกนะคะ
แจ็คโทรเลย
วันนี้ขอบคุณน้องเชียร์นะ
เดี๋ยวโทร
ขอบคุณมากค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย